สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกคน ปีใหม่ไทยปีนี้อุ้มก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้การเดินทางการไปไหนมาไหนการไปเที่ยวขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็มีเดินทางอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ขอให้ระวังเรื่องโควิดกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะสาดน้ำไม่ได้ แต่ขอให้เราพวกเราสาดความรักใส่กันก็ได้นะ
การหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวบันเทิงนะคะเย็นนี้พบกับลูกแก้วกรกมลค่ะก็มาในบรรยากาศของวันสงกรานต์ 13 เมษายนนะคะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยปีนี้อดเล่นน้ำจ้าแต่เราก็ยังไปสัมภาษณ์นะคะเหล่าศิลปินดาราค่ะว่าถ้าสมมุตินะคะสมมุติว่าเล่นน้ำได้อยากจะไปเล่นน้ำกับใครไปชมกันค่ะ
โอ้ อยากเล่นกับหลายคนเลยครับ <laughs> ก็จริงๆแล้วผมอยากเล่นน้ำกับอิงค์วรันธรก็ดีนะ <laughs> ก็ <laughs> เฮ้ยเขินนั่นเนี่ยถามมาตรงนี้ก็ จริงๆผมอยากเล่นกับหลายคนแต่ว่าผม แฟนเพลงแหละชอบแบบผลงานเวลาเขาร้องเพลงผมชอบ inner การสื่อสารเสียงของเขาผมรู้สึกว่าน่ารักดี ครับโดยเฉพาะ รอยยิ้มความละมุนอะไรเงี้ยดูแล้ว ดีจังเลยครับ
สงกรานต์ปีนี้ก็อยากเล่นน้ำกับจองกุ๊ก BTS ค่ะ <laughs> มั่นใจไหม เพราะว่าเราชอบเขาเราชื่นชอบเขามากแล้วเราก็เลยมโนฝันว่าเขาจะมาเล่นน้ำกับเราที่ประเทศไทยค่ะ หรือถ้าเขาไม่มาเราก็บินไปเกาหลีไปเล่นกับเขาเลย
อยากเล่นน้ำกับพี่ยาย่าค่ะ <laughs> พี่ยาย่าเป็นพี่ที่คือหนูเข้าวงการมาเรื่องแรกก็คือเล่นเป็นน้องพี่เขาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่ยาย่าเป็นพี่ที่น่ารัก เพราะว่าเจอเมื่อไหร่พี่ยาย่าก็จะแบบคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยตลอด แล้วก็รู้สึกว่าแบบถ้าอยากเหมือนกับอยากได้อยู่ใกล้ๆอยากเล่นน้ำด้วยค่ะ
อยากเล่นกับบรรดาผู้จัดช่อง 3 ทุกคนนะครับ ผมจะได้มีโอกาส โชว์หุ่นนิดนึงนะฮะเผื่อจะเรียกเอาไปใช้งานอื่นๆกันได้ <laughs> แค่นั้นแหละ
ถ้าเอาตรงๆก็คืออยากเล่นกับ พี่เสกโลโซครับ <laughs> คือ พี่เสกเขาเป็นคนที่ คือเป็นไอดอลผมอะแล้วก็ เขาสามารถเล่นกับสงกรานต์กับเราได้ 24 ชั่วโมง เพราะว่าขนาดเขาไลฟ์เขาก็ยังไลฟ์ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการเล่นสงกรานต์กับพี่เสกจะเป็นการเล่นที่ unlimit แบบไม่มีพัก นี่ก็คือสนุกตลอดเวลาแล้วก็ได้ฟังพี่เสกร้องเพลงให้ฟังด้วย อะไรอย่างเงี้ย
มาเย้ายวนให้หลง
ค่ะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่สามารถเล่นน้ำสงกรานต์กับใครได้เลยนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยงดเล่นน้ำกันจริงๆค่ะไหนๆสงกรานต์เล่นไม่ได้แล้วนะคะเราก็เลยมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะกับการชวนเล่นสงกรานต์ออนไลน์ค่ะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะร่วมกับกลุ่มบริษัทเซิร์ชค่ะกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดและสวนสนุก Dream World นะคะได้จัดทำ www.songkranonline.com ค่ะเพื่อนำเสนอประเพณีสงกรานต์ตามอย่างวิถีไทยให้ปลอดภัยห่างไกลโควิดภายใต้แนวคิดสงกรานต์วิถีใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทยแบบวิถีใหม่ New Normal นะคะ ให้ประชาชนได้ทำกิจกรรมส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในระบบออนไลน์ค่ะพร้อมสนุกสนานไปกับกิจกรรมเล่นน้ำในสถานที่ยอดนิยมด้วยไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสารกรุงเทพนะคะถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่และหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นการเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ตามอย่างประเพณีไทยนะคะโดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีสงกรานต์อันดีงามของไทยของเราให้ยั่งยืนสืบไปค่ะ และไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนและจะอาศัยอยู่ในเมืองไทยหรือว่าต่างแดนนะคะจะอยู่ที่บ้านหรือเข้า state quarantine ก็ตามสามารถร่วมกิจกรรมสงกรานต์ออนไลน์ได้เลยค่ะผ่านทาง www.songkranonline.com ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 18 เมษายนนี้เลยล่ะค่ะ และวันที่ 13 เมษายนนะคะนอกจากจะเป็นวันสงกรานต์แล้วยังถูกกำหนดให้เป็นวันผู้สูงอายุอีกด้วยล่ะค่ะเราก็เลยจะพาไปฟังความรู้สึกของเหล่าคนบันเทิงกันนะคะที่เล่าถึงความผูกพันกับผู้สูงอายุในครอบครัวค่ะ
ผมผูกพันกับคุณตามากครับเพราะว่าโตกับคุณตามาคุณตาพาไปศาลเจ้าตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยหรือว่าทำงานอาสาคืออันนี้ไม่รู้ตัวแต่แบบเคยไปเล่าเรื่องแบบว่าคุณตาเป็นตัวอย่างในเรื่องของการทำความดีมาตลอดแล้วแบบผมเป็นคนทำค่ายอาสาเยอะแล้วแบบมีคนมา recall ผมว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราเหมือนตานะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีนิสัยหรือเรามีแบบว่าการนึกคิดหลายๆอย่างเหมือนคุณตาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบอยู่กับคุณตาเยอะใช่ครับ
คุณยายอยู่ที่อุดรค่ะ คือถ้ามีเวลาว่างเราก็กลับไปหาคุณยายอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่เราไม่ว่างเราไม่มีโอกาสกลับไปเราก็จะโทรคุยกันตลอดค่ะ ก็จะคอยโทรถามว่ายายเป็นยังไงบ้าง กินข้าวหรือยังสุขภาพช่วงนี้เป็นยังไง ก็คือให้ความสำคัญกับคุณยาย คืออุ้มโตมากับคุณยายด้วยค่ะ คือจริงๆส่วนใหญ่ของยายคุณยายอุ้มจะเน้นเรื่องการ เข้าวัดการทำบุญการ มีจิตใจที่ อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรเงี้ยค่ะเป็นคนคุณยายอุ้มเป็นคนใจเย็นแล้วก็จะคอยสอนให้เราแบบมีสติในการใช้ชีวิตอยู่เสมอ
ครับผมคำสอนที่จำได้เลยก็คือ พลาด คนเราต้องผิดพลาดกันได้แต่คำผิดพลาดนั่นแหละจะนำมาสู่ความสำเร็จครับผมแล้วก็จะมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับอย่างตอนนี้ก็จะใกล้ชิดกับอาตู่ซะส่วนใหญ่ครับเราก็จะได้คำสอนจากอาตู่ค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเรื่องการแสดงเรื่องสิ่งต่างๆรวมถึง วินัยในการทำงาน
ผมก็โตมากับคุณยายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กับ คนสูงอายุมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความผูกพันกับผู้สูงอายุแล้วก็เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุครับผมก็คือ ท่านก็เริ่มมีอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลท่านอะไรเงี้ยผู้สูงอายุที่แบบให้มาตลอดคือแบบการอ่อนน้อมถ่อมตนการเคารพคนที่อายุมากกว่าหรืออะไรแบบเนี้ยครับผมก็จะจำจนถึงทุกวันนี้
ผู้สูงอายุในที่บ้านก็มีคุณพ่อนะครับมีคุณลุงที่แต่คุณลุงอยู่คนละบ้านครับก็เรามีความผูกพันอยู่แล้วคุณพ่อเราเจอกันทุกวันแต่คุณลุงเนี่ย ปีคือเราเจอกันทุกปีอยู่แล้วคือความผูกพันเนี่ยคือมันมีกันอยู่แล้วคือคำว่าครอบครัวนะครับเรามีความรักเรามีอะไรให้กับกันก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขครับก็อยากจะบอกว่าทุกคนนะถ้ามีคนที่เรารัก อยู่รอบข้างตัวอยู่แล้วเราดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ
บอกเลยว่าน่ารักทุกบ้านเลยนะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีเรื่องราวของหนุ่มโต้งทูพีมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมเขาเล่าว่าหวานใจอย่างสาวปางกัญญ์ณรัณเนี่ยช่วยทำหน้าที่ในการคัดเลือกสาวเซ็กซี่มาอยู่ใน MV เพลงใหม่ของเจ้าตัวด้วยช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
เนื่องในวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ต้องเล่นสงกรานต์กันแบบระวังหน่อยเพราะว่าโควิด แต่ว่า ก็อยากให้ทุกคน enjoy ไปกับมันนะครับ แล้วก็คิดซะว่าปีนี้เราแบบเล่นเบาๆไปก่อน เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเต็มที่กันไปเลย
วันตรุษหยุดการหยุดงาน
คุณผู้ชมค่ะในบรรยากาศวันสงกรานต์แบบนี้นะคะไปไหนมาไหนก็จะได้ยินแต่เพลงรำวงวันสงกรานต์อยู่เสมอเลยค่ะซึ่งเพลงนี้นะคะต้นฉบับก็คือวงดนตรีสุนทราภรณ์นั่นเองค่ะ และในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะทางมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงได้เตรียมจัดรายการพิเศษค่ะสุขสงกรานต์ 2564 at Home กับสุนทราภรณ์ที่จะนำเสนอเพลงประจำเทศกาลสงกรานต์ในตำนานนะคะรวมไปถึงบทเพลงแห่งความสุขอีกมากมายเลยให้เราได้รับชมรับฟังกันแบบสดๆโดยจะมีรอบพรีเมียร์ค่ะในเวลา 5 โมงเย็นที่จะถึงนี้นะคะผ่านทาง YouTube ช่องสุนทราภรณ์ .foundation ค่ะและแฟนเพจ Facebook นะคะ สุนทราภรณ์ Foundation นั่นเองงานนี้รับชมกันให้อิ่มอกอิ่มใจกันแบบฟรีๆเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะโอกาสนี้เหล่าศิลปินสุนทราภรณ์คลื่นลูกใหม่ยังฝากเสียงมาเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยไปฟังกันเลยค่ะ
จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับทำให้พวกเราชาวสุนทราภรณ์ห่างหายหายหน้าหายตาไปจากแฟนเพลงสุนทราภรณ์ค่อนข้างนานทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ เราหายไปตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้ว ลอยกระทง ปีใหม่ จนวนมาสงกรานต์ครั้งนี้ค่ะ
และเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ในปีนี้นะคะ ทางมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ได้จัดรายการพิเศษเพื่อให้แฟนๆของเราได้คลายความคิดถึงค่ะ
พบกับพวกเราได้ในรายการ
สุขสงกรานต์
สุขสงกรานต์
2564
2564 at
2564 at Home
At
Home กับ
กับสุนทรา
Home กับสุนทราภรณ์
สุนทราภรณ์ครับ
ภรณ์
รับชมรอบพรีเมียร์ทาง YouTube Channel สุนทราภรณ์ .foundation นะครับ ในวันที่ 13 เมษายน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กับรายการพิเศษสุขสงกรานต์ 2564 at Home กับสุนทราภรณ์ค่ะ วันนี้เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง YouTube สุนทราภรณ์ Foundation และก็ Facebook สุนทราภรณ์ Foundation นั่นเองนะคะ ส่วนปิดท้ายกันค่ะ ที่เรื่องราวของคุณโต้งโทพีค่ะผู้ชม ที่เพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่มาให้ฟังกันสนุกๆนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าไอยะ ซึ่งใน MV นี้จะเห็นว่า โอ้โห สาวเซ็กซี่เพียบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเลยต้องถามหน่อยว่าหวานใจอย่างปรางกัญญ์ณรัณเนี่ยว่ายังไงบ้างคะ ไอยะค่ะ เป็นเพลงใหม่ที่โต้งทูพีเพิ่งจะปล่อยออกมาต้อนรับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้สนุกสนานกัน แต่ก็สนุกได้ไม่สุดสิเพราะดันมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะ แน่นอนว่าอาชีพนักร้องก็กระทบแบบเต็มๆเลย โดน cancel งานช่วงสงกรานต์แบบยาวๆเลยค่ะ โต้งเลยฝากให้ทุกคนเนี่ยไปเป็นกำลังใจด้วย โดยการไปกดชม MV เพลงนี้ทาง YouTube นะคะ ซึ่งพอไปดู MV แล้วบอกเลยว่าถูกใจหนุ่มๆแน่นอน เพราะว่าได้นางงามจากเวที Miss Grand Thailand รวมถึงนางแบบสาวๆ มาอวดหุ่นแซ่บในชุดว่ายน้ำกันเพียบเลยนะคะ เราเลยต้องถามกันหน่อยว่างานนี้สาวเซ็กซี่เยอะมากเลยอ่ะ หวานใจอย่างปรางว่ายังไงบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆ แล้วปรางนั่นแหละที่เป็นคนคอยช่วยเลือกสาวๆ ที่อยู่ใน MV ส่วนเรื่องหึงหวงไม่มีแน่นอน เพราะเข้าใจดีว่าเป็นแค่งาน ไปฟังเสียงโต้งกันค่ะ
ยะก็ดีครับ ตอนนี้ก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานครับ คนก็ชอบมากๆผมบอกชอบเพลงมาก แต่ว่าส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบมิวสิกวิดีโอมากกว่า เพราะ MV เนี่ยเราลงทุนไปถ่ายถึงที่ภูเก็ตกันเลย แล้วก็ได้สาวๆมิสแกรนด์ของภูเก็ตและหลายๆจังหวัดมารวมกันนะครับ แล้วก็เป็นแบบเพื่อนๆก็ว่ากันว่าทำไมอย่างนี้ไม่ชวน
เออ
ก็ดีครับ ก็ผลตอบรับดีครับ
เพื่อนๆบอกว่าไม่ชวนแต่ปรางล่ะเขาโอเคไหมเอาสาวเซ็กซี่ไปอยู่ใน MV แบบเยอะขนาดนี้
เขาจริงๆเขาช่วยเลือกด้วยช่วยเลือกด้วยช่วยดูด้วยครับ ก็อยากจะให้ภาพมันออกมาสวยที่สุด
มีหน่อยพอสาวๆเยอะขนาดนี้ปรางเขาต้องไปอยู่ในกองด้วยไหม
อ๋อไม่ครับ ผมลงไปภูเก็ตเขาอยู่ในกรุงเทพไม่ครับไม่ต้องก็จริงๆเพลงนี้เรากะว่าจะทำออกมาเพื่อออกเล่นสงกรานต์เลย
ไม่ต้องไปคุมเนาะ
เป็นแบบไอ้ยะแบบเป็นปาร์ตี้ summer time ก็โดน cancel ไปเยอะมากๆเลยงานครับ ก็ถือว่ากระทบตอนนี้เท่าที่ ช่วงสงกรานต์นี่ก็โดนหมดเลย
ซึ่งเราเองก็เข้าใจ
เกือบทุกวันเลย เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจมากๆเลย
และนี่คือทั้งหมดของรีวิวบันเทิงนะคะคุณผู้ชมค่ะขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ค่ะแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ